ดวงการทำงานราศีสิงห์ดวงการงานอยู่ต่อมความคิดสร้างสรรค์ก็ทำงานทำให้คุณมีผลงานแปลกใหม่ได้เริ่มต้นคิดเริ่มต้นในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนให้เชื่อในสัมผัสที่6ของตัวเองการงานไหวพริบดีเอาตัวรอดได้ตลอดงานหลักไม่ค่อยโดดเด่นจะมาเน้นเอางานเสริมมีการเริ่มต้นในสิ่งที่อยากลองทำหรือสิ่งที่ชอบซึ่งสามารถทำได้ดีจะมีปัญหาบ้างเกี่ยวกับบริวารแต่ถ้ารู้จักใช้วาจาให้เป็นทุกอย่างก็จะลงตัวเป็นช่วงจังหวะที่ต้องเอาจริงเอาจังเพราะมีการเปรียบเทียบยิ่งคุณขยันมากขึ้นก็จะยิ่งเป็นฝ่ายได้เปรียบช่วงกลางราบเรียบไม่หวือหวาเน้นเรื่องมิตรภาพพยายามเข้ากลุ่มเข้าสมาคมจะทำให้รุ่งจะได้แรงหนุนแรงดันจากคนใกล้ชิดครอบครัวหากำลังเลเรื่องลงทุนขยับขยายให้เชื่อมั่นในตัวเองแล้วลงทุนทำได้เลยแม้ผลตอบแทนจะไม่ได้รวดเร็วทันใจแต่ไม่ขาดทุนอย่างแน่นอนช่วงปลายงานติดขัดเกี่ยวกับเรื่องเอกสารอย่าไปหงุดหงิดให้ค่อยๆคิดค่อยๆแก้แล้วจะออกมาดีเอง